โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตู้จดหมายแจ้ง LINE นะ ตัวนี้ ใส่จดหมายแล้วทำการแจ้ง LINE ไปยังข้อความกลุ่มที่เรากำหนดไว้นะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านด้านข้างนะครับอะแดปเตอร์เดี๋ยวมีไปให้นะ ห้ามใช้ตัวอื่นเดี๋ยวไฟเกินนะครับปึ๊บถอดออกก่อนมันจะเป็นแจ็ค DC ตัวนี้นะครับ ใช้ ESP32 ในการทำงานนะครับ ร่วมกับตัวมี buzzer สัญญาณเสียงนะครับ ตัวดำๆกลมๆ แล้วก็ไปที่IR sensor ตรวจจับ ตัวจดหมายที่ส่งเข้ามานะครับ เวลาเราใส่จดหมายไปอ่ะมันก็จะผ่านเซ็นเซอร์นะ แล้วก็ส่งไปที่ ESP ESP ทำการเกาะ Wi-Fi แล้วก็แจ้งไปตัว LINE ที่เรากำหนดไว้นะครับ เป็น LINE กลุ่มนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปแล้วก็เชิญเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้ผมเสียบไฟ ตอนแรกอ่ะไฟสีน้ำเงินอ่ะมันจะดับอยู่นะครับ ถ้าเขาเชื่อม Wi-Fi สำเร็จ ถ้าถูกต้องไฟสีน้ำเงินจะติดนะครับ หลังจากนั้นจะมีเสียงสัญญาณ3ติด LINE ก็จะเข้าและเครื่องเริ่มทำงานนะครับ คราวนี้เราลองใส่ไป ให้สังเกตไฟสีน้ำเงินด้วยจะเป็นไฟสถานะนะครับ ปึ๊บ หยอดไปจะมีเสียง1ติดถ้าตรวจจับจดหมายได้นะครับ ไฟสีน้ำเงินที่ดับอยู่ก็หมายความว่า ตัวเครื่องกำลังส่งข้อความไปยัง LINE นะครับLINE ก็จะขึ้นแบบนี้คุณได้รับจดหมายพร้อมกับสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไป ปึ๊บมีเสียง2ติดเมื่อตรวจจับจดหมายได้ไฟน้ำเงินดับ ไฟน้ำเงินติดอีกทีก็หมายความว่าเขาส่ง LINE เรียบร้อยแล้วนะครับการทำงานง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับ ปึ๊บ เนี่ยไฟสีน้ำเงินดับนะครับไฟสีน้ำเงินดับหมายความว่าเขากำลังส่ง LINE นะครับไฟสีน้ำเงินติดอีกทีถึงจะพร้อมใช้งานนะครับLINE ก็จะส่งมา3ครั้งนะครับ ปึ๊บเราก็ใส่ไปนะครับ ปึ๊บก็จะแจ้งมาประมาณนี้คุณได้รับจดหมายนะครับการทำงานง่ายๆเลยสามารถดึงเพื่อนเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือไฟนะครับ วางจดหมายจดหมายก็จะเข้ามาอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับให้สังเกตไฟดีๆนะครับเสียบครั้งแรกอ่ะ เสียบปุ๊บเนี่ยไฟมันจะดับตอนนี้คือเครื่องเขากำลังเกาะตัว Wi-Fi อยู่กำลังหา Wi-Fi พอไฟสีน้ำเงินขึ้นก็คือพร้อมใช้งานนะครับเครื่องก็จะแจ้งด้วยว่าเครื่องพร้อมเครื่องเริ่มทำงานนะครับโอเคพร้อมส่งนะครับตัวนี้